เวอร์อยู่เนาะ
แม่นมันตัวจูมันเบิดแหละ
เขาเท่าไหร่วะ เอาพื้นไพ่เว้ยกูถ่ายคลิป เหงา
ได้หลายเหลืองเลย
เอาพื้นเฮ็ดนะซื้อมาแพงหลายนะก็เลยว่าโอ้ยามันแพงก็กินนะยา
ซื้อเห็ดเตะถิ่มนะแกงเห็ดละโงก บ่มักบ่กินบ่กินเด้อจะมาเทียบ
ที่ตัวนี้เลยทีเด็ดนะ
จะมาเทียบจะได้ผู้
โอ้โหเห็ดเอาเหยาะซินตั้ง2 บาทก็เบิดเลยยังผูกอยู่นี่เอาซะ
สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อคือตอนนี้พาทุกคนมาเลาะตลาดเนาะทุกคนเนาะ คือจะกินแกงเห็ด เห็ดปวกโดยเฉพาะแม่เห็ดปวก บ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่ คำสีพอมาแต่บ้านโทรใส่เพิ่นว่า ให้แวะซื้อเห็ดปวกมาให้แน่มันเพิ่นว่ากายซ้ำบ่มีเงินอีก ซื้อมาอยู่เห็ดละโงก100,000ซื้อมาหยาดสิเขียวแมงบ่100,000เขาก็เลยว่า เมื่อนี้ก็เลยสิมาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะแล้วก็จะไปแกงอยู่เฮือน บ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่ ก็ต้องถาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่ามันสิมีหรือบ่แล้วก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่งตลาดอยู่ปากเซ ตลาดยามแลงนี่คนจะหลายขนาดเนาะ ไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะมากกับครบสุดเนาะนิตาวันด้า ไว้ดีแน่ด้า ด้าไว้ดีแน่
เป็นทีพอดี
ไป ไปใช้
ไป
นิตาก็ซื้อน้ำญี่ปุ่นเนาะ
วันนี้คนจะต้องมีเลยว่าไปซื้อไปไรมา
ยังไม่ได้ จักหน่อยคนมาซื้อ
บ่ฟังก่อน
เบิ่งก่อน
เออเอามาเอาโลนึงเอาโลนึงมา ก่อนนะ
โอ้ย แล้วห้องน้ำมาแถวว่าเนาะ นะ
แต่ใจจะมอง
แม่นและ
50,000แม่จะเป็น
มึงเงาะลาวหรือมึงเงาะไทยนี่ น่าจะไทยแหละ
บาทเขาบอกนี่บาทเขาพัฒนาบอก
มาซิมกันเนาะทุกคนเนาะ
เว้นจะลงมันร่นลงแม่ที่ตาม
แต่ก็ลงอยู่
เอาให้ร้ายนะคะที่ขัด
โอ้ยเอาโล
ไปเอายังคนหาสิบ
เอาแม่คือไม่จับถือซอยแม่แม่คนถือมา เอาให้อีกเนี่ย
โอ้ยวิสานี่เว้ย
เอาให้
ถือได้
พวกเจะอยู่นี่บ่รักนี่บ่
มาอยู่ปากเส้นแหละ
บนนั้นจะเย็ดรัก12อีหยังเนี่ย
แม่น
เทศกันบ่
แม่น
บ้านโน้นเทศกันแต่ว่าอ่ะไปไกลเด้อ ออกมาบ่จะเอาจะมารอคือพอ
ป้าไว้นี่ก็ได้ออกมาจากเอาบ่เมื่อก่อนตี
บ่เมื่อ
เนี่ย
บ่เมื่อเขาจะซื้อฟังก่อน
เอาว่าซื้อเมื่อเลย
คนสิมาบ่เมื่อดอกจะมารอคือพอ
เก่าเหรอ
งอเด้องอเด้อ
อีฝนสิตก
ขายเลยซื้อเมื่ออีกแล้วแล้วก็ว่าเอ้าคือฝนสิตกเว้ย บ่เห็ดเพาะไปกินเห็ดปวกเห็ดเพาะกินล่ะ อยากกินเห็ดปวกน้ำหัวสิมีหรือบ่ โอ้สตุ้ย อุ้ยฝนตกบ่จัก
อุ้ยฝน
โอ้ยฝนมา คือว่าตอนลงบ่มีฝนนะ สิได้อยู่บ่แนวกินนี่ เลาะหาเห็ดปวกจักสิมีหรือบ่ อะไร ฝนมาสิเมื่อใดผู้ที่รถเปียกเบิด เวรกรรม เอาแว่นลงอีกได้รถก็ได้ เอาไว้แน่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  เออจะหน่อยก่อน มีบ่ว่าเห็ดปวกเห็ดปวกวะ เราหาเห็ดปวกเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ แต่ว่าฝนนี่มาก่อนแล้วนี่ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว มีบ่ว่าเห็ดปวกวะ เห็นแต่เห็ดเพาะ เห็นแต่เห็ดเพาะ หอยทรายซื้อหอยทรายก่อน ใช่เออดิ มันคือบานเพอเวอร์อยู่วะ
นะ มันสิแข็งอ่ะ ย่างค่ะจับ
เฮ็ด มันมีแต่บอลเยอะนี่บ่วะ
มีแต่วันมา มันไม่จู
มีแต่บานๆเนาะ
จูมันว่าเด็ก2-3 โล เฮ็ดแต่ตัวบ้าน
โอ้พี่คิด เอ้ยอันนั้น
ที่มีแต่บอลนี่แหละเห็ดปัว
มีจะซ้ำนี่แหละ
ขายจังไหนนี่
85
85มีแต่บานเพอเวอร์อยู่เนาะ
แม่นมันตัวจูมันเบิดแหละ
เอาตัวใดวะ
แม่
สูงเท่าใด
85
ตัวใดเจ้าวะ ฮะ ดอกง่ายเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ
เห็ดปวกเห็ดยังวะนี่
เฮ็ดผงหวาน
ฮะ
เฮ็ดผงหวาน
แกงกินคือกันเนี่ยบ่
แม่น
ใจกระยานใจกระยา
ใจก็ยาก
จุงผู้ใดฮะ
85
จริงแต่บนเดียวแหละ
เอา 80อ่ะ
เอียนผมว่าน่าจับเอียน
บ่ยาก จับรถละ
ฝนก็สิตกละ อ่ะเงิน จ่ายให้แล้วนะ80แกงสิพักยังวะ
ได้ ลมของเราหนนะมันเหียไปหมด
วันดาจับงูบ่วันดา
85
มันจะบ่เดียวเลยเนาะขายเนาะแค่นี้ว่ามีซื้อเห็ดปวก85,000เนาะถุงหนึ่ง พักแล้วแกงใส่ ก็ได้ปะ
เดินหน่อยจังละ
หอยนี่หลายได้กินบ่หอยได้
มาเอาไหม
กินบ่
มาซื้อเอาเองแม่ค้าขายเครื่อง
เอาก็ได้โลเท่าไหร่นี่
55
เอาโลหนึ่ง
ป๊าป๊าป๊า
หอยบรรดากิน ไม่ขัว หอยทรายเนาะทุกคนเนาะ เห็ดเพาะนี่เนาะ โลเท่าไหร่เห็ดเพาะ
โลละแสน
โอ้ยผมซื้อมือทำอีโล400,000ซื้อมือนะโล400,000อันนี้เหลือโลละแสน ใช้จะหายแทนนี่55เลย
อ๋อแม่นบ่ หอยมันนอกโล55 50บ่ได้ดังซื้อแล้ว
เอาเดี๋ยวหอยอยู่เนาะตอนนี้
วันหน้าก็อยากให้เดี๋ยวให้เจ็ดจะให้วันหน้า
ตอนนี้เขาได้เห็ดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวสิมาแกงก่อน เอา เก็บมา ไป คนกับบุญวันบุญวัน ซื้อผักติ้วและแกงสีเห็ด ผักติ้วมาพริกนี่ มีผักอันนี้ผักสมิกนี่ผักผักอันนี้ ว่าจะเห็นป้านี่จับเลยนี่ป้าน้ำคลองเนาะทุกคนเนาะ หลายขนาด ไม่รู้จักสื่อก่อนวะ เขารู้จักสื่อก่อน ไปวะ
เอายังอีก
ไปวะ
ไป
เขารู้จักสื่อก่อน
จักแล้วเขาก็จักเลยเนาะ
โอ้หอยอยู่ในแถวตุ้ยกว่าเนาะ จับพูดไปเลยวันน่ะเห็นป้ากันนะ วันน่ะเห็นป้านี่พูดไปเลยเนาะ เอา ฮะ ยังฮะ ป้า เอาเมื่อปะ ออกมาทางพี่ปะ เอา ไปรออีกแล้วจะไปซื้อหยังได้ รถอยู่นอกผู้ปะปะรถอยู่ผู้ เดี๋ยวหั่นเบียดผู้ ว่าด่ามากขนาดเนาะเวลาเห็นปลานี่โดดใส่โดดใส่อยู่ เดี๋ยวเฮาสิเมื่อแกงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาได้ สิ่งที่เฮาอยากนะคิดว่ามันสิบ่มีเด้แต่ว่ามาพอดีบังเอิญ มีห่านเดียวที่ขาย แต่ว่าเฮาก็ต้องระวังเนาะแกงใส่เขา บางเทื่อมันถือเห็ดที่มันเกิดอยู่ใน สวนยางนะกินแล้วตายอยู่แหละเบื่อ แต่ว่าเราต้องไปแกงใส่เขาก่อนเนาะ ไป
แล้วตื่นตัวเดียวนี่ตื่น
พอมาฮอดเทือนเนาะทุกคนเนาะ วังกี้นี่ลอง บ่มาทางลัดปกติเฮือนข่อยมันเข้าบ่ได้เด้ข่อยก็เลยขี่สื่อมาเลย มาเบิ่งสภาพรถ
หนาวหัวใจ
เฮ้ยสัตว์ได้สิมีรถกระบะกับเขาจักเทื่อ เบิ่งผู้
เอา มาแต่อเมริกากันพอพี่ค่ะ
ฮะ
มาแต่อเมริกาซื้อรถวีโก้พุ่น
จะขี่ได้หรือบ่จะสิได้ไปหรือบ่
โอ้ยไปรถ
เบิ่งสภาพรถ โอ้ยเขาอัดฉีดนี่บ่ทันบ่ทนต่ออัดฉีด เมียนเฮือนนี่ก็บ่ทนกับเมียนเฮือน
บอพอวิ
โอ้ ขี้ดิน เมียนทุกมื้อ
พอวิพอวิ บ่ต้องซื้อบ่
อ๋อบักมูลามมาฮอดผิดเลย
กระบะ พอวิกบ่ต้องซื้อกระบะหรอกซื้อฟอร์จูเนอร์
โอ้หน่วยใหญ่เลยตา
ฮะ
ว้าว
ฮะ
นี่เด้ หน่วยบักใหญ่
เฮ้ย
ไหน
เยอะได้อีก
นี่
อุ้ย
สิได้ขายล่ะ
ไหน
ขายเขาก็ซื้อรถกระบะ
จีไปได้
เดี๋ยวสิให้เมียไปล้างนะเนาะเดี๋ยวข่อยสิเมียนหน้าบ้านล้างรถก่อน
ใครจะคนจีใส่ก็ข่อยบนคุ้มแหกนะ
ว่านะบ่ได้
เอามาจะไข่
คนจีนมันก็เที่ยวบ่ได้คือเก่า
ไข่ตัวเก่า
ใครก็กองเขาก็บ่ได้เที่ยวทางนั้นคือเก่า
ไปผุนเท่ากันไปโถไปถิ่นอยู่ผุนบีจีแล้ว
ล้างเฮ็ดเด้อเจ้า เดี๋ยวเราสิเมียนหน้าบ้านก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิแกงเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเด้อจักหน่อย
เออตาอันนี้นี่ตา
น้องนาพระทั่วเนาะ
ตอนนี้ก็พวกเมียนหน้าบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะ ล่างขี้ดินนี่อยากพออยากว่า เกือบรถหนึ่ง ขี้ดินหน้าบ้านเนี่ยพอดีเกือบรถหนึ่ง แต่ก็ยังบ่เบิด ล่างมันก็บ่ไหวดอกมันก็เหยียบดินมาคือเก่า มีแต่วิธีเดียวอยากให้เหยียบดินก็มีแต่ว่า สิซื้อยนต์นั่นแหละ มันจังบ่อันนั้น ขี่ยนต์มาแล้วก็มา ลงจอดอยู่หน้าเฮือนเลยนี่ เด้ เกลี้ยงสะอาดเออตืด บ่ไหวคำซีกับพวมมาเนาะ ซื้อเฮ็ดมาแกงเฮ็ดเจอเฮ็ด เฮ็ดเจอเฮ็ด
เวลาเขารวมบ้านเขาจะมาบอกเจ้ารวมบ้านนั่นนี่ต้องแบบเนื้อ เจ้าเพียงที่มาอาศัยเขา
เฮ็ดผึ่งข่อยนี่เขาให้
พอพื้นไพ่เว้ยกูถ่ายคลิป เหงาฮะ
ได้ลายเหลืองเลยนี่ไว้เด
เอาพื้นเฮ็ดนะซื้อมาแพงหลายนะก็เลยว่าโอ้ยามันแพงก็กินนะ
้
บอกว่าซื้อเฮ็ดปวกกูจะไปเลาะซื้อเฮ็ดปวกมาเลย
อยากได้
เห็ดละโงกตัวนี้
อยากเห็ดปวก เห็ดปวกก็มีโว้ยสวัสดีนี่
ไทยเขาเอิ้นคือกันบ่
ดอกจุ่มๆสำทอสำทอนี่ป้อนช่วยช่วยอลิ
คือบ่ซื้อมา
อะไร
กูบ่มักกิน
เออเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้คอยอยากกินเฮ็ดปวก
เนี่ยปวกซื้อมาพอดีแกงสองเฮ็ดเลยนะ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเพาะข่อยอยากค่ะเฮ็ดเพาะก็เฮ็ดปวกข่อยอยากค่ะเฮ็ดปวกพร้อมลายเลยเพิ่นก็อยากกินเฮ็ดอันนี้เถียงกันเออ
พอดีแกงสองเฮ็ดเลยเนาะทุกคนเนาะ
แกงสองเฮ็ดได้บ่แกงนำกันได้
เออ
เออ
แหย่กัน
ก็แกงแยกกันจะกินเห็ดปวก
ตัวนี้เพิ่นก็สิบ่ใส่ข้าวเบื่ออีกเขาเบิ่งเพิ่นนี่
บ่ใส่ได้
เห็นบ่
เขาใส่ข้าวเบื่อได้แกงเห็ดบักสีมึงบ่ฮู้บางเทื่อมันถือเห็ดเบื่อและข้าวหามันสิเป็น
เฮ็ดเบื่อกูก็ฮู้กูเคยหาเฮ็ดอยู่
มึงบ่ฮู้ดอก ความหมายก็คือเห็ดมันก็เป็นคือเห็ดธรรมดานี่แหละ
เออนี่
แต่ว่าถ้ามันเกิดอยู่ในสวนยางของมึงบ่ฮู้มันอยู่ในน้ำเสื้อมันพุ่น
เออคือแบบเข้าพวกเฮ็ดปวกตามเนาะมันเกิดอยู่สวนยางค่ะ
เขามันเกิดอยู่สวนยางฮะ
เขามากินไหน
มันก็คือเห็ดปกตินี่แหละเฮาบ่ฮู้
เออเขาบอกหู
คันเวลาใส่เข่าเข้าไปแหละเข่ามันจะเป็นสีดำ
ปวกใหญ่ๆสีแดงสีแดง
แดงดำ
เออ
มันจะเป็นแบบเข่ามันจะเปลี่ยนสี
เขามันเป็นแบบคล้ายๆแบบ
บางทีมันก็จะออกชมพูชมพู
คล้ายๆแบบเฮ็ดมันเบื่อเนาะ
แม่นเขาก็เลยใส่เข่า
เฮ็ดเบื่อเขามาให้กิน
นำแกงเห็ดสุดท้ายจนใส่เข่า ตะกี้แม่กูเคยนะเบื่อเห็ดพออยากซักตายไปพู
กับ หนึ่งเทส
เบื่อก็เบื่อจะเป็นหยังดินอ่อนอยู่คุมื้อนี้
เผื่อมึงสิขุดได้เนาะ
เคยเบื่อคือกันแล้วก็คูดฟังขี้ดินได้รูดผิดออกตะกี้ว้าย มันของข่อย
เดี๋ยวเราสิไปแกงเห็ดปัวกันเนาะทุกคนเนาะปล่อยให้คำซีแกงเห็ดละโงก
เฮ็ดเสียอะไรนี่อันนั้นมันจอดิน แม่
นี่ ได้ยังมานี่ กระปู มาแต่บ้านแทนที่สิเอาแนวดีๆมาฝากกระปู
มันมาเนี่ยเนาะ
บ่มีหมอคือเก่าแล้ว
คือหอยเจียเด้
เดี๋ยวสิไปแกงเห็ดก่อนเนาะทุกคนเนาะ
คือหอได้ไหน
ตอนนี้เราก็มาซิงแกงเห็ดก่อนนะทุกคนเนาะ แกงเห็ดสูตรแกงเห็ดก็ง่ายๆเนาะ ข้าวเบื่อต้องใส่เพราะว่าอย่ามันเป็นเห็ดผิดข้าวเบื่อมะพริกปลาแดกแป้งนัวแล้วก็ผักติ้ว ปล่อยมันสุกบัดนี้ เป็นอันว่าแล้วเรียบร้อยเนาะแกงเห็ดปวก ใส่ผักติ้ว เห็ดมันบ่หลายเห็ดมันบานคันได้เห็ดจุ่มๆนี่จะแซ่บ แต่วันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ เอาเห็ดเจอเห็ดขั้นตอนต่อไปก็เป็นแกงเห็ดละโงกบ่คำสี
มะลิ
<laughs> สองเห็ดมาเจอกันเนาะ
แกงเห็ดปวกไอ้เด้อพอแกงแบบกูนี่แต่ก็เข้าพักอันนั้นใส่ผักสไลด์ฮะ
มันยังพอจะใส่บอสี
นี่นะผักสะไลผู้อันนี้แกงกูเอาไปเตะถิ่มนะแกงเห็ดละโงกนี่
เงา
บ่มักบ่กินบ่กินเด้อเสียมาเทียบ
โอ้ พี่ตัวนี้เลยทีเด็ดนะ
จะมาเทียบจะได้ผู้
โอ้โหเห็ดอันเหยาะซินตั้ง2 บาทก็เบิดเลยยังผู้เหนียวๆซะ
อ้าวก็แบบนี้แต่ว่าเขาแกงเห็ด
คุณว่าออมหอยใช่หรอ
โอ้ผู้แกงอีทั้งผู้ใส่ผักใส่มะพริกก่อนอยู่ทั้งเทิงน้ำก็บ่ทันมีเป็นโคโลอยู่ให้น้ำเห็ดมันลงไปสิวะ
ให้มันลง
อ๋อ
ถาเบิกแล้วนะ
บ่เป็นตะกินดอกเนาะ เสียมาเทียบดิอย่ามาไก่แกงเห็ดปวกกูนี่ แกงเห็ดปวก ไปเลาะซื้อพอดีไปเห็นเหลืออันหนึ่ง 85,000
ไม่เดี๋ยว
ยุบซำนี่ได้ 85,000 น่ะยุบซำนี่
อยู่สวรรค์ยังไรกว่านั้นหน่อย
85,000 บ้านเพอเวอร์อยู่
ปักเซ่เฮา มันอยาก
ใช่พาหมอตัวนี้บอก
นี่เนี่ยไปดูชุดผู้ ต้องมาลุ้นเนาะว่าแกงเห็ดตัวใดสิแซ่บกว่ากัน เดี๋ยวใส่ไอเจียเป็นกรรมการเนาะ
เรื่องแซ่บเฮ็ด เรื่องแซ่บก็เฮ็ดปัวแล้วว่า
อ่า
แต่ว่ามักไผมักมันนะ
ของแซ่บมันขึ้นกับผู้มักอันนี้ปกติ
บอกกระซีมเบิงมันแซ่บฮักก็ว่าแซ่บ
เรื่องรสชาติมันแซ่บอยู่แล้วนี่นะเข้าใจป่ะ
รสชาติกระถาเบิงเนาะ กูเบิงแต่มึงแกงยังบ่เป็นตาเลยนะนี่
โอ้ ตาเบิ้งตาเบิ้ง
ถือเห็ดเบื่อเนี่ยพากันเนาะหยัดกันไปห้องหมอไปที่
บ่มีดอกเฮ็ดโง่ได้สิเบื่อ
ก็มีกันเห็ดเบื่อ
บ่มีแถวนี้ให้บ่มีสวนยางเลยแถวนี้
มัน
นี่
จะได้ตา
มันซีม
อ๋อ
ไปหนึ่งข้าวชิมกันกัน
เอาตอนเฮ็ดน้ำจีละเออ
เราจะเทียบแกงให้หลังโงกเบิ้ง
เฮ็ดละโงก
แซ่บได้เด้อ
อันนี้ถือบ่แซ่บไอซีเห็ด ไอซีเห็ดนั่นก็แซ่บเบิด ไอซี
มา
หักบ่บ่เจีย
ไว้ครับ
ฮะ
ได้แซ่บได้แซ่บ
เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกหรือเฮ็ดปวก
เฮ็ดละโงกตัวนี้เฮ็ดละโงก
เออลองเอาเบิ่งจะชิมว่าเฮ็ดปวก
บ่ว่าให้ซีดบอกว่า
เอาเบิ่งรีวิวตามความจริงเบิ่ง
โอ้เข่าก็บ่อุ่นอีกเนาะ
รีวิวตามความจริงเนาะ
แห้ง
พี่น้องเอ้ย
ใช่
เป็น
แม่ว่าหอดไป
อืมแล้ว
ต้มแห้งบ่
หืม
รู้สึกตัวนี้ที่มันแง่ดัง
คอยสมัคร
แล้วมันต้มแห้งอะ
เอาเบิ่งเฮ็ดปวกเบิ่งอยู่ เบิ่งเฮ็ดปวก
เขา
แข็งไม่ต้องมัดนึงมาจังนี่
มาเข้ากูกินลง
มัดถุงยังสองมัดบ่พอสิแบ่งใส่มันอยู่บ่เอา
แซ่บบ่เฮ็ดนี่
เบิ่งเฮ็ดปวก
เออเฮ็ดบ่ส้มคักบ่จัก
ได้อยู่นะ
ก็หักแต่ว่ามันสมๆเนาะ
เฮ็ดมันบนห้องข้าวมันจะเป็นต้องใส่สุ่มก็ได้
ให้คำนึงก็พอ
อันนี้คุณใส่ซ้ำซองไอ้นี่ซองมัดซ้ำซอง
จับทำกัน
เสียบค่อนข้างเสียบตามกัน
เห็ดปัวมันจะออกหวานๆไปนะ
มันหวานเห็ดปวก
แต่ตัวนี้มันออกแบบ
หัวมันสมลายตัวน่ะ
ตัวนั้นเป็นกุดๆเนาะ
ตัวนี้เป็นเหนียว
ตัวนั้นมัน
มันดอกจุ่มเด้
สม
ได้
สมแล้วก็
กินแกงเห็ด
สมสม
จะว่ากินบ่ มันได้
มึงกระตุ้น
คำซีคือกลับเข้าสู่หมู่บ้านอันนั้นคือเก่าเนาะ
หมู่บ้าน
กินหอดจะจ่อยอยู่นะเมื่อ
แม่นบ่
เงาเงา
เนาะไอ้เจี๊ยบบ่
ยอดลำกันไหมเนี่ย
นี่เขากับบ่คือเขานะ
เสืออยู่ว่าเงาเห็น
เขาบอกบ่คือเฮานะ
เห็นจมหารถเท่าได้มือแล้ว ไอ้เจี๊ยบก็เบิ่งสิไปหับซะหน่อยก่อน เห็นจมหารถมาสิยืมรถจักรไปอีกได้เพิ่นว่า
ไปหับ
รถฮอดบ่เพิ่นน่ะเซโนเพิ่นน่ะ
เหรอ
เออ ว่ามันบ่ฮอดติรถจักรเซโน
ก็สิไปเหรอ
จะขึ้นไปหับหั่นแหละ
บ่ให้
เห็นซะหน่อยโพสต์หารถอยู่เด้
เพิ่นว่าหาแสนพ่อบ่โตเพิ่นบ่
คิดกันเลยนะนี่คิดกันเลยนะ
ใช่มันครับซะหน่อยเหรอ
เขาก็เพิดเราให้ยังไงให้เมื่อปากเซ่เออเขาเยอะๆว่าไง
พูดบ่พูดตอนไหน
โอ้
ผมไม่ได้เห็นนะ
เดียว
รถตันไหลอยู่เนาะ
เอาก็ไม่ได้ลิ้นเวทเลย
คนขี่รถออกไปเลย เป็นเฮิร์ตแห้ง
เป็นแห้งเหรอ
เฮิร์ตอีกแล้ว
บ่ลิ้นเฉยแล้วกู
มือนะ
ประเด็นเที่ยงเลยว่าถ่ายใหม่
คือบอก
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะสองแกงเห็ดมาเจอกัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายคลิปใหม่ๆให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคนขอโทษช่วงนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปนั่นนี่แน่เพราะว่าพวมยุ่งยากกับการวนเรื่องแล่นวีซ่าไปอเมริกาอยู่ แต่ก็บ่ทันมั่นใจว่าสิได้ไปบ่ เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายขอบใจเด้อที่เบิ่งคลิปนี้จนจบบ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบาย ลงเดี๋ยวมือมันไปจับอันนี้เมื่อกี้นี่มันก็เลยไปขึ้นนิ้วเดียว